คนโกหกเก่งคิดยังไง สวัสดีครับทุกคน ผมจะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวของจิตใจมนุษย์ที่ซับซ้อนและน่าสนใจที่สุด เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเพื่อนบางคนถึงได้เล่าเรื่องที่น่าเหลือเชื่อได้เนียนขนาดนั้น หรือทำไมบางคนถึงได้พูดโกหกหน้าตายได้โดยที่เราจับไม่ได้เลย วันนี้เราจะมาแอบฟังความคิดของคนเหล่านี้กันครับ ว่าในหัวของคนโกหกเก่ง เขาคิดอะไรอยู่ทำไมคนเราถึงโกหก ก่อนอื่นเลย เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนครับว่า การโกหกมันไม่ได้มีแค่เรื่องเลวร้ายอย่างเดียว แต่บางครั้งมันก็เป็นนกลไกป้องกันตัวของมนุษย์ที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา บางคนโกหกเพื่อเอาตัวรอดจากปัญหาที่ตัวเองก่อไว้ เช่น บอกว่ารถติดเพื่อแก้ตัวที่ไปสาย หรืองานเยอะมากเพื่อหนีการนัดเจอ บางคนโกหกเพื่อสร้างความประทับใจให้ตัวเอง เช่น เล่าเรื่องที่เกินจริงให้เพื่อนฟัง เพื่อให้ตัวเองดูเป็นคนเก่ง ดูเจ๋ง และบางคนก็โกหกเพื่อเอาใจคนอื่น หรือเพื่อปกป้องคนที่ตัวเองรัก อย่างเช่น มีคนทำของพัง เราก็อาจจะโกหกแทนว่า ฉันเองเป็นคนทำ เพราะไม่อยากให้เพื่อนโดนดุ จะเห็นได้ว่าเหตุผลมันมีหลากหลายมากครับ แต่สิ่งที่เราจะมาโฟกัสกันวันนี้ คือความคิดเบื้องหลังของคนเหล่านี้ต่างหากล้วงลึกความคิดคนโกหก มาถึงช่วงสำคัญของเราแล้วครับ คนโกหกเก่ง เขาคิดยังไง ผมจะสรุปให้ฟังเป็นข้อๆเลยครับ ข้อ 1 เขาคิดเหมือนผู้กำกับหนัง คนโกหกเก่งไม่ได้แค่พูดไปเรื่อยๆ แต่เขากำลังสร้างเรื่องราวขึ้นมาในหัว เขาจะคิดถึงรายละเอียดต่างๆ ให้สมจริง ตั้งแต่ตัวละคร สถานที่ไปจนถึงบทสนทนา เขาจะคิดไว้ล่วงหน้าว่า ถ้ามีใครถามเรื่องนี้ เขาจะตอบยังไง และต้องไม่ให้ข้อมูลขัดแย้งกันเอง ข้อ 2 เขาคิดเหมือนนักจิตวิทยา คนเหล่านี้จะคอยสังเกตปฏิกิริยาของเราตลอดเวลาครับ เขาจะดูว่าเราเชื่อในสิ่งที่เขาพูดไหม ถ้าเราเริ่มมีสีหน้าสงสัย เขาก็จะรีบปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ทันที อาจจะเพิ่มรายละเอียดให้แน่นขึ้น หรือเบี่ยงประเด็นไปเรื่องอื่น เพราะฉะนั้นคนโกหกเก่งจึงไม่ใช่แค่คนที่มีคารมดี แต่ยังเป็นคนที่อ่านใจคนเก่งด้วย ข้อ 3 เขาคิดเหมือนนักแสดง นอกจากจะสร้างเรื่องเก่งแล้ว เขายังต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีเยี่ยมด้วยครับ เขาจะไม่แสดงอาการประหม่า ไม่สั่น ไม่แสดงพิรุธใด ๆ เขาจะใช้ภาษากายให้เป็นธรรมชาติ เหมือนกับว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องจริงทั้งหมด เขาจะเล่นบทบาทนั้นได้อย่างสมจริง จนเราแยกไม่ออกเลยครับ แล้วเราจะจับโกหกได้ยังไง ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่อย่าเพิ่งท้อใจไป เราก็มีวิธีสังเกตคนเหล่านี้ได้เหมือนกัน ลองสังเกตภาษากายครับ คนที่โกหกอาจจะพยายามหลีกเลี่ยงการสบตา กระพริบตาถี่กว่าปกติ หรือใช้มือปิดปากโดยไม่รู้ตัว ลองใช้เทคนิคถามคำถามซ้ำๆในรูปแบบที่แตกต่างกันดูครับ เช่น ถามว่าเมื่อวานไปทำอะไรมา แล้วอีก 15 นาทีต่อมาก็ถามใหม่ว่า เมื่อวานที่ไปทำรายละเอียดเป็นยังไง คนที่โกหกอาจจะให้รายละเอียดที่ไม่ตรงกัน หรือเล่าเรื่องไม่เหมือนเดิม และสุดท้ายใช้สัญชาตญาณของเราเองครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากลในบทสนทนา ลองถามตัวเองดูว่าทำไมเราถึงรู้สึกแบบนั้น แล้วค่อยๆ หาข้อมูลเพิ่มเติมครับ เอาละครับ วันนี้เราก็ได้มาล้วงลึกความคิดของคนโกหกเก่งกันไปแล้ว หวังว่าทุกคนจะได้นำความรู้เหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเพื่อป้องกันตัวเอง หรือเพื่อทำความเข้าใจเพื่อนมนุษย์มากขึ้น แล้วคุณล่ะครับ มีเรื่องราวการจับโกหกสุดพีคมาแชร์กันบ้างไหม คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ